รับแจ้งจากประชาชนนะครับ ขอความช่วยเหลือนะครับเสื้อ เสื้อกันหนาวติด ล้อรถนะครับเสื้อกันหนาวติดล้อรถ อยู่ตรง อ่าราชภัฏสุรินทร์นะครับ ตอนนี้กำลัง วยี่สิบห้า ตอนนี้มีลูกข่าย ของอาสาสมัครกู้ชีพอยู่ อยู่ที่เกิดเหตุแล้วนะครับ ตอนนี้กำลัง นำอุปกรณ์ไป ไปถอดล้อให้ครับ โอ้โห ก็น่าจะใช่ ประตูฝั่งนี้นะครับถ้า พิกัดไม่ผิด โอ้โห น่าจะประตูนี้นะ ครับน้องๆ อ่าวอสิบที่เกิดเหตุแล้วครับ
ได้เอากุญแจมาไหมนี่
ออกมา
จอดนู่นก็ได้พี่เดี๋ยวรถเดี๋ยวปิดประตู ปุ๊บแบบแจ
โอ้ยมั้งเต็มถุงอ่ะ
มีแค่เบอร์สิบเก้าครับ
ดีไม่ล้มเนาะล้มไหม ขยับนิดเดียว
ซ่อมไม่เป็น เอาประแจไว้
ฮะ อืม ก็เราไม่ใช่ช่างซ่อมเนาะ
อะไรนะ
เราช่างรื้อ
รู้ได้อย่างเดียวแต่คือไม่ได้
อืม
รถชนอ่ะ
หรือให้มันชนไป
เอา
เราสนับสนุนทีมประแจเฉยๆเนาะ โอเค ได้แล้ว เรียบร้อย
สั่งได้อยู่
ซักใส่ได้ว่าใครจะกล้าใส่ <laughs> มันไม่ออกหรอกมันเป็นอันนั้น
นี่ไม่ล้ม
มันเป็นน้ำมัน โชคดีนะครับไม่ล้มครับ เอาก้อนประกอบดีก่อน ประกอบอะ
เอาให้ผมบอกมา
เออ
รถวิ่งไปข้างหลังอ่ะ
น้องมาจากไหนนี่ มามาจากไหน
มาจากร้านเค้ก
อ๋อ
ตอนแรกขับผ่านมาแล้ว มองมาเห็นอะไรติดล้อมาเลยวนกลับมาคืน
จะลากไปก็ลากไม่ได้น้ำติดติดเสื้อ
จะตัดแล้วนะจะตัดแล้ว
แต่ก็ตัดยากอยู่นะไม่มีของตัด
จะได้
อุปกรณ์ใช่ไหม เอ่อเสื้อกันหนาวเข้าไปใน ล้อรถนะครับ โชคดีที่ ไม่เกิดอุบัติเหตุ พอดีลูกขายผ่าน ผ่านมาเจอพอดีครับเลยจอด ช่วยเหลือ นำ อุปกรณ์มาถอดล้อครับ ตอนนี้ถอดล้อได้แล้วครับแต่รอ รออะไรครับรออะไรน่าจะเป็นหางปลาหรือเปล่า รออุปกรณ์มาเปลี่ยนครับ ตอนนี้ก็ใส่ ประกอบคืนเรียบร้อยแล้วครับ น้องจะได้เดินทางกลับบ้านนะครับ ตำบลเฉนียง ก็จอดช่วยเหลือกันไปครับ ก็ขอให้น้อง กลับบ้านปลอดภัยครับ เรียบร้อย ไปแล้ว ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ